ดูสดทีมชาติไทยพบโคลอมเบียฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า เย็นนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ถ่ายทอดสดฟุตซอลไทยวันนี้ฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ทีมชาติไทยพบโคลอมเบียลิงก์ดูบอลสดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ดูบอลสดออนไลน์ดูบอลสดวันนี้ผลบอลสดดูได้ช่องทางไหนบ้าง โปรแกรมถ่ายทอดสดฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ทีมชาติไทยพบโคลอมเบียวันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ที่สนามฟิลสปอร์ตอารีนา ประเทศฟิลิปปินส์ รับชมถ่ายทอดสดทีมชาติไทยพบโคลอมเบีย
YouTube B G Sports.
สถานการณ์ล่าสุด โต๊ะเล็กสาวไทยทีมชาติไทยรั้งอันดับสองด้วยผลงานชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามคะแนนยังเหลือเกมให้ลุ้นอีกหนึ่งนัดที่จะแย่งสิทธิ์กับโคลอมเบียในเกมสุดท้ายเพื่อผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายในศึกฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ต่อไป